เอาล่ะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป PVP คลิปที่ 2 นะครับ โดยเราจะใช้โปเกมอนใหม่กันครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวหมาขนมปังตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นร่างพัฒนาของฟิโดนะครับ ชื่อว่าดัชบัน ภาษาไทยชื่อพันเซลนะครับ ซึ่งโปเกมอนตัวนี้เพิ่งถูกปล่อยมาในกิจกรรมฟีโดเฟชนะครับ ซึ่งร่าง 2 ของมันก็สามารถเอาไปใช้ PVP ได้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง โดยทีมที่ผมตั้งมานะครับ จะมีดันสปานเป็นตัวแรกนะครับ มีดัชบันเป็นตัวที่ 2 แล้วก็เป็นอโบมาสโนตัวสุดท้ายนะครับสำหรับท่าก็ดูด้านข้างได้เลยนะครับสำหรับตานี้นะครับ หลังจากที่ตัวแรกของเขาเป็นไฟแอโร่เปิดมาเจอกับดันสปานก็เปลี่ยนหนีเป็นอซูมาริวนะครับ ผมก็เปลี่ยนเอาอโบมาสโนมาแทน โดยอโบมาสโนมีท่า Energy Ball นะครับ ซึ่งอซูมาริวแพ้นะครับ จังหวะนี้ก็กดใช้ Energy Ball ไปครับ แล้วเขาก็ไม่ได้กดโล่กันอซูมาริวเกือบตายครับ หวยออกได้ 2 อย่างครับ Play Rough ไม่งั้นก็ Ice Beam เป็น Play Rough เพราะว่าอซูมาริวโดน debuff พลังโจมตีไปแล้ว ก็เลยยังพอยืนได้อยู่นะครับ เขาเปลี่ยนมาเป็นทารอนเฟมครับ ตัวนี้เป็นไฟนะครับ ซึ่งลุงซานต้าของผมแพ้มากๆเลยนะครับตัวเนี้ย แต่ก็ปล่อยท่าชาร์จได้อีกหนึ่งทีครับก่อนตาย โดน debuff พลังโจมตีไปอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนดันสปานออกมาครับ ตี Fire Arrow หรือว่าทารอนเฟมเข้าไป โดยธาตุเร็วของดันสปานเป็นธาตุหินนะครับ ซึ่ง Fire Arrow จะแพ้ธาตุหินมากๆนะครับทำให้ยืนไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวสแวมเพิร์ดหรือว่าลากูลัสออกมารับครับ เราก็เปลี่ยนเป็นดัชบันโปเกมอนตัวใหม่ออกมาแทนนะครับ
ก็เอาตัวนี้ตีไปก่อนครับ แล้วเขาก็จะยิงท่าชาร์จมาครับ ดัชมันจะยืนได้หรือเปล่า
ดัชบันสามารถรับท่า Hydro Cannon ไว้ได้นะครับ แต่ว่าครั้งที่ 2 นี่น่าจะต้องใช้โล่แล้วนะครับ
ซึ่งดูจาก damage ที่โดนครั้งแรกไปก็จริง ๆ ตัวนี้ถือว่าไม่ได้ถึกนะครับ
เขาเปลี่ยนออกมาเป็น Fire Arrow ครับดัชบันชาร์จได้ Psychic Fang พอดี ปล่อยออกไปเขากดโล่กันไว้ได้นะครับ แต่ว่าพลังป้องกันเขาก็ลดแล้ว ทีนี้ Fire Arrow ใช้ท่ามาครับ จะตายหรือเปล่า
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ดันสปานดันสปานไม่ตายนะครับ แล้วก็จบไปด้วยท่า Roll Out ครับ มาถึงตาที่ 2 นะครับ เจอเรจิสตีลเรจิสตีลจริง ๆ มี Focus Blast กับ Zap Cannon นะครับ Focus Blast เป็นท่าต่อสู้ซึ่งดันสปานแพ้มากๆนะครับ แต่ว่าเรจิสตีลจะชาร์จช้ากว่านะครับทำให้ดันสปานสามารถปล่อยท่าชาร์จที่เป็นท่าดินได้ พอเขาใช้ Focus Blast ก็กดโล่กันครับ ไม่งั้นตายแน่นอน เนื่องจากเราชาร์จเร็วกว่าแล้วก็ปล่อยท่าชาร์จรอบที่ 2 ได้ก่อนนะครับ
ก็เลจิสตีลแพ้ดินนะครับ ซึ่งโดนไปครั้งที่ 2 น่าจะตายนะครับเขาเลยกดโล่กันไว้
แล้วเขาก็ปล่อย Focus Blast มาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าผมก็ใช้โล่ผมไม่อยากให้มันตายนะ กลัวข้างหลังมันมีตัวอะไรที่ต้องใช้ดันสปานอีกรอบหนึ่งดันสปานก็ปล่อยท่าดินไปอีกรอบครับเขาไม่ยอมใช้โล่ก็เลยรอดไป เขาเปลี่ยนเป็นอซูมาริวลงมาผมใช้อโบมาสโนออกไปรับนะครับอซูมาริวมีน้ำแข็งกับ Fairy นะครับ ซึ่งอโบมาสโนรับได้ทั้งคู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้แพ้ทั้งสองธาตุแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้กันท่าพวกนี้ครับ โดยเวลาผมเล่นอโบมาสโนผมจะพยายามสแปมท่า Icy Wind ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถูกหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยมันลดพลังโจมตีของเขาครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พอโดนลดพลังโจมตีแล้ว Ice Beam ของเขาก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังคงพยายาม spam Icy Wind เข้าไปอยู่ครับ แล้วก็รอบนี้เขาก็กดโล่กันนะครับ แล้วก็สามารถใช้ท่าเร็วตีไปเรื่อยๆ จนเขาตายได้ครับ เขาเปลี่ยนมาเป็นออลทาเรียนะครับ แล้วก็โดน Icy Wind ของอโบมาสโนเข้าไปออลทาเรียเป็นมังกรบินนะครับ ก็ทำให้แพ้ธาตุน้ำแข็ง 2 เท่านะครับ ก็จะเจ็บๆหน่อยนะ เอาดัชบันออกมานะครับ ออลทาเรียตายไปเลยครับอาซูมาริวที่ยังไม่ตายก็โดนโผล่ออกมาอีกครั้งนะครับ ก็กดตีกันไป ดัชบันกดตีท่าเร็วแล้วใช้ Psychic Fangs ตีไปที่อาซูมาริว หลังจากนั้นผมเรียกเปลี่ยนตัวออกมาเป็นดันสปาน แล้วก็ใช้ท่าชาร์จ Drill Run อีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้เกมค้างนิดนึงนะครับ แล้วตาที่ 2 ก็จบไปครับ มาอยู่กับที่ตาต่อไปนะครับ ตัวแรกจะเจอกับตัวอะไรครับ เจอเป็นสกาโมลี่นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กบินนะครับ ไม่ได้แพ้หินนะครับ เพราะว่าเหล็กกันหินนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีธาตุบินประกบก็ตาม หลังจากใช้ท่า Roll Out ดันสปานก็รีบใช้ท่า Rock Slide ตามไปครับ เขาก็ไม่ค่อยเจ็บนะ หลังจากนั้นพอเขาชาร์จได้แล้วนะครับ เขาก็ปล่อยท่าบินกลับมานะครับ ซึ่งผมก็กดโล่กันไว้นะ แล้วก็ได้ Rock Slide อีกทีนึงก็ยิงต่อไปครับ ถึกมากเลยนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ Rock Slide ตามไปอีกหนึ่งทีครับ เพราะ 2 ตัวข้างหลังในทีมคือสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้โล่กันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาใช้ท่าบิน ผมคิดว่าน่าจะเป็น Brave Bird แน่ๆก็เลยกดโล่กันครับ แล้วก็ตีแลกกันไปแล้วจบที่สกาโมลี่ตายนะครับ ตัวต่อมาเป็นเจเลเซนนะครับ ดันสปานชาร์จได้ท่าดินพอดีนะครับ ปล่อย Drill Run เข้าไป เจเลเซนเป็นธาตุน้ำผีนะครับ ดันสปานชาร์จได้อีกหนึ่งทีก็รีบยิง Drill Run เข้าไปเลยครับ แล้วก็ตายไปเลยนะครับ โดนท่าฟองน้ำไป ต่อมาดัชบันออกมาโชว์แล้วครับ ตีท่าเร็วไปเรื่อยๆ โดนปล่อยท่าชาร์จมาเดาว่าเป็น Surf นะครับ โอเคครับเดาถูก ก็ใช้ท่าเร็วตี โผล่มาเป็นวิกกี้ทัฟครับ ดัชบันชาร์จได้Psychic Fangs พอดีปล่อยออกไปครับเขากดกัน แต่ว่าพลังป้องกันเขาลดแล้วนะครับ ก็ใช้ท่าเร็วไปเรื่อยๆครับจนดัชบันตาย สุดท้ายมาเจออโบมาสโนนะครับอโบมาสโนพยายามปล่อย Icy Wind แต่ว่าเขายิงท่าชาร์จกลับมาก่อน ท่าชาร์จเขาก็เป็น Icy Wind เหมือนกันครับลดพลังโจมตี โอเคครับอโบมาสโนได้ Icy Wind กดยิงออกไปครับ เขาจะตายหรือเปล่าจะตายหรือเปล่าเขาตายไปเลยนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นเจเลเซนครับ ซึ่งเจเลเซนออกได้ 2 ท่าคือ Shadow Ball กับโต้คลื่นนะครับ ผลออกมาเป็นโต้คลื่นครับอโบมาสโนไม่ตายกดตีท่าเร็วต่อเจเลเซนตายไปเลยครับ มาอยู่กันที่ตาต่อไปครับ ตัวแรกเจอเป็นริทรีเบลครับ ตัวนี้ทั้ง 2 ตัวข้างหลังผมแพ้หมดเลยนะครับ เพราะว่าแฟรี่แพ้พิษอโบมาสโนก็แพ้พิษนะครับเราเลยต้องเอาดันสปานยันไว้ก่อนนะครับ หลังจากตีไปเรื่อยๆเปลี่ยนออกมาเป็นอโบมาสโนนะครับอโบมาสโนชาร์จได้ Icy Wind พอดีครับ ยิงไปแต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวเป็นเมดิแชมนะครับเมดิแชมเป็นต่อสู้พลังจิตเขาจะยิงท่าอะไรมาครับ เขายิงออกมาเป็น power up punch ท่าต่อสู้นะครับ ซึ่งจะทำให้เขาเพิ่มพลังโจมตีของตัวเขาเองด้วย
อันนี้เขาก็พยายามสแปมท่าผมก็พยายาม spam Icy Wind นะครับไม่ให้พลังโจมตีเขาเพิ่มนะครับก็ตีกันตายไปทีนี้แน่นอนครับต้องเอา Fairy ออกมารับต่อสู้นะครับเอาดัชบันออกมาผมเดาว่าเขาต่อยเป็นท่าต่อสู้โอเคครับเราได้ power up punch ใส่หน้าดัชบันไม่เป็นไรครับตัวต่อมาที่เจอเป็นแบสติโอดอนแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวหนีครับตอนผมเอาดันสปานออกมารับเจอออกมาเป็นริกทรีเบลครับตอนนี้คือดัชบันผมเป็นง่อยแล้วนะครับเพราะว่าสู้2ตัวนี้ไม่ได้เลยต้องเอาโล่กันดันสปานให้ได้มากที่สุดครับ ดันสปานใช้ท่า Rock Slide หวังว่าจะฆ่าวิกทรีเบลได้นะครับเพราะว่าข้างหลังคือตายแน่นอนดัชบันเขากดโล่กันแล้วก็ดันสปันไปแล้วครับ เหลือแค่หมาหนึ่งตัวนะครับกับธาตุ Fairy นะครับ ก็ Fairy ตีพิษไม่เข้านะครับแล้วก็ตีเหล็กไม่เข้าก็ตานี้เห็นอนาคตชัดเจนนะครับบัสติโอดอนออกมาจริงๆก็ไม่ต้องเดาแล้วครับตีพลังจิตไปก็ตีไม่เข้านะครับเพราะเขาเป็นเหล็ก เขาก็ใช้ท่าหินปามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายปล่อยออกมาเป็นท่าชาร์จครับเจอ Stone Edge เข้าไปเรียบร้อยครับดัชบันเจอกันใหม่ตาหน้าครับตาต่อมาออกมาเป็นตัวอะไรครับออกมาเป็นซิลวิออนนะครับตัวนี้จริงๆไม่ค่อยเจอนะครับในการเล่น Great League นะครับตัวนี้เป็นธาตุ Fairy ร่างพัฒนาของอีวีนะครับก็ดันสปานชาร์จได้ Drill Run ครับก็เลยรีบปล่อยออกไปก่อนนะครับโดนไปเขาไม่ยอมใช้โล่นะครับ ก็กดแลกกันไปแลกกันมาก็ใช้ Drill Run เพิ่มเข้าไปอีกทีครับเขาจะใช้โล่หรือเปล่ารอบนี้เขาใช้โล่นะครับเขาไม่ยอมให้ตายก็ตีแลกกันไปขนาดเขารับท่าชาร์จไปทีนึงเขายังตีชนะเลยนะครับเนี่ยต่อมาก็คิดแล้วครับว่าจะใช้ตัวอะไรเลือกระหว่างหมากับลุงซานต้าออกมาสุดท้ายผมเลือกหมาไปนะครับเขาปล่อยท่าชาร์จผมไม่รู้ว่าท่าอะไรผมเลยต้องกดโล่กันไว้ก่อนแล้วก็ออกมาเป็นท่า Fairy ซึ่ง Fairy ไม่ได้กัน Fairy นะครับก็จะโดน1เท่าปกติแต่รอบนี้ Fairy ไม่ได้กันไฟด้วยนะครับแต่ไฟกัน Fairy นะครับเจอมาโลแวกอโลล่าเข้าไป ตีไปจริงๆก็ตีไม่เข้าอะครับท่าเร็ว ก็เลยต้องพยายาม spam Psycho Fang หรือว่า Psychic Fang เข้าไปนะครับ ซึ่งเขาก็ตีกลับมาเป็น Bone Club นะครับ ซึ่งผมก็เดาว่าเขาปล่อยท่าชาร์จอีกรอบจะเป็นท่าอะไรได้ต้องเป็น Bone Club แน่นอนออกมาเป็น Shadow Ball ดัชบันตายไปเลยครับ คุณลุงแซนต้าหรือว่าโอโบมาสโนนี่ก็กลัวไฟมากๆนะครับเจอคนลำไฟเข้าไปก็จะเหลืออะไรล่ะครับแค่เขาตีท่าเร็วลุงแซนต้าก็จะตายแล้วครับปล่อย Icy Wind ไปเลือดเขาแทบไม่ลดเลยนะครับแต่คุณลุงแซนต้าก็ รับท่า Bone Club ได้นะเพราะว่าพืชมันกันดิน แล้วเขาก็เปลี่ยนตัวสุดท้ายนูโอหรือว่าแควกไซออกมานะครับแต่เขาไม่มีโล่ผมใช้ Energy Ball สุดท้ายนูโอเขาตายไปก่อนนะครับแต่ก็เจอมาแหวกมาตีลุงแซนต้าตอนจบตายอยู่ดีนะครับคลิปดัชบันขอให้ดัชบันโชว์เทพหน่อยนะครับโผล่มาเป็น Steelix ครับธาตุเหล็กดัชบันตีไม่เข้านะครับโอเคครับดันสปานรับหน้าที่ไปนะกดไปเรื่อยๆนะครับจน Energy เต็มแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวออกมาเป็นอาซูมาริวครับแน่นอนครับลุงแซนต้าเราชอบน้ำนะครับลุงเซนต้าออกมาและแน่นอนว่านิสัยผมคือ spam Icy Wind ก่อนนะครับยิงไปก่อนครับผมไม่รู้ว่าเขาจะใช้โล่หรือเปล่านะครับอย่างน้อยก็ debuff เขาได้นะครับแล้วก็รอดูอาซูมาริวใช้ท่าอะไรโผล่มาเป็น Ice Beam โดน debuff ไปลุงเซนต้าก็จะไม่เจ็บนะครับอาโบมาสโนมันยาวนะครับต่อจากนี้ขอเรียกลุงเซนต้าแล้วกันแน่นอนครับสแปมไปเรื่อยๆครับเป็นธาตุน้ำแข็งก็ต้องใช้ธาตุน้ำแข็งนะครับยิงไปครับแน่นอนเขากันครับแต่ว่าพลังโจมตีเขาก็ลดเหมือนกันตอนนี้โดนอะไรก็ไม่น่าจะตายแล้วนะครับลุงเซนต้าดูสิครับเขาใช้อะไรเขาใช้ Play Rough มาลุงเซนต้ารับได้อีกแล้วครับ
แล้วก็กดตีไปเรื่อยๆนะครับ รอบนี้จะใช้แล้วครับ Energy Ball ก่อนหน้านี้ล่อมา 2 รอบนะครับ ถ้ารอบนี้เขาใช้โล่โอเคครับเขาไม่ใช้โล่เดาถูกครับ ตีไปเรื่อยๆ เจอตัวเหล็กอีกแล้วครับ แน่นอนลุงซานต้าสู้ไม่ได้ครับ หมาก็สู้ไม่ได้ครับ สุดท้ายแน่นอนครับดันสปานออกมาเก็บงานครับ ชาร์จได้พอดีครับดิวรันชาร์จเผื่อไปตั้งแต่แรกแล้วยิงไปเขากดใช้โล่แน่นอนครับ มีอีกรอบครับ เตรียม Energy ไว้รอแล้วกดใช้ Drill Run รอบนี้เขาจะกันหรือเปล่าเขากันอีกแล้วครับไม่มีโล่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็กดท่าได้อย่างสบายใจแล้วครับเขาปล่อยท่าชาร์จออกมาไม่กันครับเขาใช้ Breaking Swipe ลดพลังโจมตีแล้วก็รีบเปลี่ยนเป็นกูด้าผมเอาดัชบันพระเอกของวิดีโอนี้ออกมานะครับกูด้าเขาเจอหมาผมเข้าไปเขากดยอมแพ้เลยครับอ้าวหมายังไม่ได้โชว์เลยทีนี้โอเคไม่เป็นไรมาโชว์ตานี้ก็ได้ตัวแรกโผล่ออกมาเป็นแลนเทิร์นน้ำไฟฟ้านะครับตัวนี้ดันสปาร์มีท่าดินนะครับตีเข้าอยู่นะตอนนี้เราก็ใช้ท่ากลิ้งพอชาร์จได้ท่า Drill Run หรือว่า Drill Liner ทีนี้ก็มาแล้วครับยิงไปเขาไม่กันนะครับเขาก็โดนเจ็บไปอยู่ครับเลือดเหลืองเลยแต่เขาก็ชาร์จเสร็จแล้วนะครับเขาจะปล่อยอะไรมาเดาว่าเป็นโต้คลื่นโอเคครับเดาถูกครับไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับต่อไปเนื่องจากตัวนี้ชาร์จเร็วกว่าก็ยิงไปครับซึ่งจริงๆลุงซานต้าจะรับมือตัวนี้ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าข้างหลังเขามีตัวอะไรบ้างผมเลยพยายามใช้ดันสปาร์ในการตีไปก่อนนะครับ เขายิงใช้ท่าไฟฟ้ามาผมรีบกันนะครับเพราะคิดว่ารอบนี้น่าจะตายเขาเปลี่ยนมาเป็นทารอนเฟมครับซึ่งดีแล้วนะครับที่เขาเปลี่ยนถ้าเขาไม่เปลี่ยนเก็บทารอนเฟมไว้เจอ2ตัวหลังนี่คือ2ตัวหลังเละนะครับก็ลุงซานต้าไม่ชอบไฟสุดท้ายโผล่ออกมาเป็นเก๊กโคงะนะครับดันสปานก็ชาร์จได้พอดีครับกดท่า Rock Slide ไปโอเคครับเขากดโล่กันทีนี้ต้องรีบเอาดัชบันออกมาโชว์เทพเลยครับเพราะว่ามืดแพ้ Fairy และเขาก็กดยอมแพ้อีกแล้วเอามาผมไม่ได้ตีอีกแล้วดิก็เป็นไงกันบ้างครับชอบไหมครับโปเกมอนตัวใหม่ดัชบันนะครับร่างพัฒนาของฟีโดนะครับถ้าใครชอบก็สามารถไปปั้นกันได้นะครับช่วงนี้มันกำลังปล่อยออกมานะครับแล้วก็จะจากไปพร้อมกับกิจกรรมฟีโดเฟสนะครับในอนาคตจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับใครอยากได้ก็รีบไปเล่นเลยครับกิจกรรมฟีโดเฟสครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ